สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ เราอยู่กับ The Crown ชุดที่ 11 ของช่อง The PANNAVIT The Crown of Germany ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนิดนึงว่า ตอนนี้ช่องนะครับได้ทำ playlist ของ The Crown แบบแยกซีรีส์และแยกซีซั่นแล้วนะครับ ก็คือ The Crown ชุดที่ 1 2 3 4 5 เราได้ทำการแยกออกเป็น The Crown ของแต่ละชุดแล้ว สามารถที่จะไปดูใน playlist ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูเรื่องราวของอะไรเป็นเฉพาะจะได้ไม่ต้องไปค้นหานานนะฮะสำหรับ playlist นี้จะเป็น playlist The Crown ชุดที่ 11 นั่นเองครับ และตอนนี้ครับเราจะพูดถึงกษัตริย์ผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าฟรีดริกที่ 2 มหาราชแห่งปรัสเซีย เนื่องด้วยฟรีดริกที่ 2 เป็น homosexual นะฮะ เป็นเกย์จึงไม่มีลูกครับ ผู้ที่จะมาสืบบัลลังก์จึงกลายเป็นหลานชาย แต่ทว่าครับวงตระกูลราชวงศ์ในเยอรมัน ถ้าใครเป็นแฟน The Crown of British แล้วได้ดูตอนเรื่องราวสมัยราชวงศ์แฮนโนเวอร์เป็นต้นมา ซึ่งเป็นช่วงสมัยที่ราชวงศ์เยอรมันได้ไปปกครองได้ไปเป็นราชวงศ์แห่งอังกฤษ เราจะพบ DNA อย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะของราชวงศ์เยอรมันเลยครับ นั่นก็คือ ความรักความอบอุ่นในครอบครัวไม่ค่อยมีครับ และกษัตริย์กับรัชทายาทมักจะมีปัญหากันอยู่เสมอ DNA นี้ไม่ได้ปรากฏที่อังกฤษนะครับ แม้แต่ในเยอรมันอย่างราชวงศ์โฮเอนโซเลอร์ซึ่งจะเป็นราชวงศ์ที่ได้รวมชาติเยอรมันนี้ ตั้งแต่เป็นอาณาจักรปรัสเซียจนถึงจังหวัดเยอรมัน ก็มี DNA นี้เหมือนกันครับ นั่นก็คือ ความรักความอบอุ่นในครอบครัวไม่มีและกษัตริย์กับรัชทายาทมีปัญหาเสมอครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ การสวรรคตของพระเจ้าฟรีดริกที่ 2 มหาราชนะครับทำให้เกิดการปัญหาเกิดขึ้นครับในเรื่องการสืบราชบัลลังก์ปรัสเซีย เนื่องจากพระเจ้าฟรีดริกที่ 2 ไม่มีทายาทโดยชอบธรรมเป็นทายาทโดยสายเลือดของพระองค์ ดังนั้นครับจำเป็นที่จะต้องหาสมาชิกราชวงศ์โฮเอนโซเลอร์ขึ้นมาครองบัลลังก์และผู้มีสิทธิ์อยู่ลำดับที่ 1 เนื่องด้วยฟรีดริกที่2เนี่ยได้ตั้งหลานคนนี้ให้เป็นเหมือนประหนึ่งผู้สืบทอดโดยปริยายอยู่แล้วด้วยเหตุนี้ครับบุคคลคนนี้ก็เลยได้ขึ้นครองบัลลังก์มา นั่นก็คือพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮมที่ 2 แห่งปรัสเซียนั่นเอง พระเจ้าฟรีดริกวิลเฮมที่ 2 แห่งปรัสเซียเนี่ยนะครับ พระราชสมภพเมื่อวันที่ 25 กันยายนครับ 1744 ที่กรุงเบอร์ลิน เป็นพระราชโอรสองค์โตครับของเจ้าชายออกัสตัสวินแฮมซึ่งเป็นลูกชายคนรองครับของพระเจ้าฟรีดริกวินเฮมที่ 1 และก็เป็นน้องชายแท้ๆเลยครับของพระเจ้าฟรีดริกที่ 2 มหาราชนั่นเอง โดยประสูติกับดัชเชสลุยเซอร์แห่งบรันสวิกวูเฟนบูตัน เดิมทีนะครับฟรีดริกวินเฮมที่2เนี่ยไม่ใช่รัชทายาทอันดับ1ที่จะได้ครองบัลลังก์นะครับเขาเป็นแค่อันดับ2ครับเนื่องจากสายลำดับอันดับ1ก็คือพ่อของเขานั่นก็คือเจ้าชายออกัสตัสวินแฮมนั่นเองเนื่องจากฟรีดริกที่2ครับไม่มีทายาทเนื่องจากทรงไม่เคยหลับนอนกับมเหสีของพระองค์เลยนะฮะแล้วก็รู้กันทั้งบางครับว่าทรงเป็นเกย์เพราะฉะนั้นทรงก็ไม่มีทายาทฟรีดริกก็เลยวางแผนนะครับว่าราชบัลลังก์ปรัสเซียจะสืบทอดต่อจากพระองค์เนี่ยผ่านทางสายของน้องชายก็คือออกัสตัสวินแฮมครับโดยทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายออกัสตัสวินแฮมเนี่ยเป็น Prince of Prussia หรือเจ้าชายแห่งปรัสเซียในปี 1744 อันนี้เป็นสัญลักษณ์เชิงสันนิษฐานครับว่า บัลลังก์ราชบัลลังก์ปรัสเซียจะสืบทอดทางสายนี้และสายของเจ้าชายออกัสตัสวินแฮมก็จะเป็นสายรัชทายาทแห่งปรัสเซียนั่นเอง โดยในช่วงที่ฟรีดริกวินแฮมเกิดเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ปรัสเซียกำลังทำสงครามกับออสเตรียอยู่พอดีเลยครับซึ่งเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรียนั่นเองครับซึ่งเกิดในปี 1744 อันเป็นปีเกิดของฟรีดริกวินแฮมที่ 2 และเป็นปีที่จักรพรรดิคาร์ลที่ 6 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์สวรรคตโดยไม่มีทายาทผู้ชายแต่ทว่าคาร์ลที่ 6 ครับได้ทำการแต่งตั้งเจ้าหญิงมาเรียเทเรซาพระธิดาองค์โตให้สืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิโดยอาศัยกฤษฎีกาที่ออกโดยพระสันตะปาปาในปี 1713 ซึ่งแน่นอนครับกฤษฎีกานี้ขัดต่อกฎหมายเซลิกซึ่งอนุญาตให้มีเพียงแค่ผู้ชายเท่านั้นจะสืบทอดบัลลังก์ได้มันทำให้เกิดการต่อสู้ภายในออสเตรียครับเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ราชวงศ์ฮาพส์บวร์ก ในช่วงเวลานั้นเองครับฟรีดริกที่ 2 อย่างที่กล่าวไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับนั่นก็คือทรงไม่ได้ไปรับรองกฤษฎีกาชุดนี้แล้วทรงก็ยังถือโอกาสในช่วงที่ออสเตรียกำลังวุ่นวายอยู่เนี่ยแหละครับผนวกดินแดนไซลีเซียเข้ามาเป็นของปรัสเซียด้วยมันทำให้เกิดสงครามระหว่างปรัสเซียกับออสเตรียในการแย่งชิงไซลีเซียซึ่งสุดท้ายแล้วปรัสเซียเป็นฝ่ายชนะนะครับและได้ไซลีเซียมาครอบครอง ดังนั้นครับตอนที่ฟรีดริกวินแฮมที่เกิดเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ฟรีดริกที่ 2 เพิ่งจะได้รับชัยชนะใหญ่แล้วก็ประกาศศักดารวมถึงสร้างอาณาจักรปรัสเซียให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วมีความเป็นปึกแผ่นอันเดียวกันดังนั้นครับเพื่อฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่พระองค์ก็เลยจัดงานรับศีลจุ่มให้กับหลานชายแบบใหญ่โตมโหฬารมากกว่าชาวบ้านครับเป็นการเฉลิมฉลองไปในตัวด้วย พอถึงปี 1747 ครับฟรีดริกที่ 2 ก็จัดการย้ายหลานชายวัย 3 ขวบเนี่ยแยกไปอยู่เพียงลำพังครับที่พระราชวังออราเนนบวร์กในเบอร์ลินซึ่งเป็นวังที่พำนักของรัชทายาทปรัสเซียครับและฟรีดริกที่ 2 ก็จัดการเรื่องการศึกษาด้วยตัวเองโดยการเลือก โดยการเลือกให้นิโคลาเดอเบลเกอแลงซึ่งเป็นนักกฎหมายและนักคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ มาทำหน้าที่เป็นครูครับโดยเน้นว่าต้องสอนความรู้แบบยุค Enlightenment หรือยุคแสงสว่างแห่งปัญญานั่นเองครับโดยฟรีดริกวิลเฮมก็ทำได้ดีด้วยนะฮะพูดได้หลายภาษาทั้งเยอรมันและฝรั่งเศสอ่านออกเขียนได้แต่5ขวบมีมารยาทดีเกินวัยแต่ปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับว่าฟรีดริกวิลเฮมหลานชายผู้เป็นความหวังของฟรีดริกที่2นี้กลับเป็นเด็กขี้อายและไม่ชอบเข้าสังคมครับ ทั้งที่ฟรีดริกที่2เนี่ยพยายามให้ขุนนางเนี่ยเกิดความประทับใจครับและจะได้ยอมรับให้เจ้าชายองค์น้อยนี่แหละเป็นรัชทายาทของพระองค์ถึงขั้นพาไปขี่ม้าเล่นกีฬาต่อหน้าผู้คนแต่ฟรีดริกวิลเฮมกลับไม่ยอมทำครับเพราะเขาเป็นคนขี้อายและไม่ต้องการจะเข้าสังคมทำให้ฟรีดริกที่2ไม่สบายใจอยู่มากทีเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณเป็นกษัตริย์คุณต้องอยู่ต่อหน้าผู้คนและคุณต้องมีความมั่นใจเวลายืนอยู่ต่อหน้าคนหรือเวลาประชุมขุนนางสั่งการทหารขุนนางทั้งหลายคุณก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองจะมาเป็นคนขี้อายไม่สนใจโลกไม่ได้เก็บตัวเงียบไม่อยู่ไม่ไปพบผู้คนก็ไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นครับฟรีดริกที่2ก็เลยหาทุกวิถีทางครับที่จะทำให้เด็กคนนี้เลิกขี้อายสักทีรวมถึงการอนุญาตให้ทุกคนสามารถบูลลี่เจ้าชายฟรีดริกวิลเฮมได้ตามใจชอบครับ เพื่อให้ฟรีดริกวิลเฮมไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรืออับอายต่อหน้าผู้คนเวลามีคนวิจารณ์หรือต่อว่าครับแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ความขี้อายความเก็บตัวของฟรีดริกวิลเฮมนั้นหายไป เมื่อเติบโตขึ้นครับฟรีดริกวิลเฮมก็ถูกส่งไปเรียนที่ราชบัณฑิตยสถานของปรัสเซียครับเรียนทั้งคณิตศาสตร์กฎหมายปรัชญาแล้วก็ประวัติศาสตร์รวมถึงมีการพาไปดูงานที่ต่างๆด้วยครับเช่นโรงงานอุตสาหกรรมพิพิธภัณฑ์โรงเรียนจนถึงปี 1751 ก็ถูกส่งไปเรียนทหารตามกฎของราชวงศ์เยอรมันต้องเรียนทหารด้วยโดยมีพันตรีไฮริชเอเดรียนฟอนบ็อกเคอร์เป็นผู้ดูแลโดยมีรายงานนะครับว่าทรงฝึกทหารได้ดีเป็นทหารที่แข็งแกร่งแต่มีนิสัยเมตตาและอ่อนไหวทางอารมณ์อยู่เสมอ ในวัยหนุ่มนะครับฟรีดริกวิลเฮมเนี่ยไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะครับในช่วงวัยหนุ่มเราแทบไม่มีเรื่องราวของพระองค์เลยเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเรื่องราวของพระองค์ถูกกลบไปจากประเด็นสงครามแล้วก็บทบาทของพระเจ้าฟรีดริกที่2ซึ่งทำสงครามรวมถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างฟรีดริกที่2กับออกัสตัสวิลเฮม ปัญหาที่2พี่น้องไม่ชอบหน้ากันครับโดยฟรีดริกที่2มีฐานะเป็นลุงเป็นพระปิตุลาในขณะที่เจ้าชายออกัสตัสวิลเฮมนั้นก็เป็นพระบิดาของตัวเองครับ และพี่น้องสองคนนี้ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วครับนั่นก็เกิดจากประเด็นที่พ่อรักลูกไม่เท่ากันฟรีดริกที่2ครับอย่างที่เราย้อนกลับไปในตอนที่แล้วถูกกระทำรุนแรงจากคนเป็นพ่อคือพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮมที่1มาโดยตลอดครับ ในขณะที่ออกัสตัสวิลเฮมคือลูกชายคนโปรดฟรีดริกวิลเฮมที่1ไม่เคยทำอะไรลูกเลยครับไม่เคยทำอะไรรุนแรงต่อเจ้าชายออกัสตัสเลยแต่กับเจ้าชายจากฟรีดริกที่2เนี่ยฟรีดริกวิลเฮมที่1เนี่ยตบเอาตบเอาเลยฮะ เมื่อเกิดสงครามไซลีเซียครับตอนที่ฟรีดริกที่ 2 ตัดสินใจที่จะก่อสงครามเพื่อไปยึดไซลีเซีย ทุกคนเห็นด้วยครับเพื่อจะทำให้ปรัสเซียเป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวกันมีอยู่คนเดียวครับที่ยกมือคัดค้านนั่นคือ ออกัสตัสวินแฮมครับซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าชายแห่งปรัสเซียแล้วก็มีฐานะเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐานอยู่แล้ว ออกัสตัสวินแฮมในฐานะองคมนตรีไม่เห็นด้วยกับเรื่องการผนวกไซลีเซียครับแถมยังแสดงท่าทีค่อนข้าง เกรงกลัวต่อแสนยานุภาพของออสเตรีย แล้วก็มองว่าปรัสเซียเป็นประเทศเกิดใหม่ควรจะจับมือกับออสเตรียในฐานะพันธมิตร ทั้งที่ความจริงแล้วที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งราชอาณาจักรปรัสเซียเป็นต้นมาประเทศที่มีท่าทีคุกคามปรัสเซียมาโดยตลอดก็คือ ออสเตรียเนี่ยแหละครับฟรีดริกที่2ไม่พอใจอย่างมากครับ แล้วก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องยึดไซลีเซียให้ได้แต่ปรากฏว่าในการทำสงครามปี 1757 ครับเจ้าชายออกัสตัสวิลเฮล์มทำพลาดครับทำให้กองทัพปรัสเซียต้องถอยทัพฟรีดริกที่2โกรธจัดเลยครับเพราะออกัสตัสวิลเฮล์มทำให้ปรัสเซียขายหน้าก็เลยทำการปลดออกัสตัสออกจากตำแหน่งทหารทุกกรณี หลังจากนั้นครับฟรีดริกที่2ก็เริ่มปฏิบัติไม่ดีต่อฟรีดริกวิลเฮล์มหลานชายมาโดยตลอดเหมือนกับที่พ่อของเขาทำกับเขามาก่อนนั่นเองครับ ในปี 1758 ครับเจ้าชายออกัสตัสวิลเฮล์มสิ้นพระชนม์ลงเป็นเหตุให้ตำแหน่งรัชทายาทมีการเลื่อนลำดับขึ้นมาครับเนื่องด้วยที่1ตายที่2ก็คือเจ้าชายฟรีดริกวิลเฮล์มก็เลยต้องขึ้นมาเสียบตำแหน่งเป็นเจ้าชายแห่งปรัสเซียแทนครับ และเพื่อการประกาศการเป็นรัชทายาทครับฟรีดริกที่2รู้ว่าจะต้องให้รัชทายาทคือหลานชายนี่แหละ ต้องได้รับการยอมรับทางทหารครับ เพราะถ้ากองทัพไม่ยอมรับว่าที่กษัตริย์ อาจจะ พอถึงเวลาที่ว่าที่กษัตริย์ต้องครองราชย์ มันจะอยู่ลำบากครับเพราะแกนหลักของปรัสเซียคือกองทัพ แต่ปรากฏว่าความนิยมของฟรีดริกวิลเฮล์มต่อกองทัพมีน้อยมากครับทหารไม่ค่อยชอบเนื่องจากฟรีดริกวิลเฮล์มเก็บตัวครับแล้วไม่เข้าสังคมอีกทั้งยังมีนิสัยที่อ่อนไหวทางอารมณ์ไม่เด็ดขาดโลเล ทั้งและที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงสงครามที่มีการทำสงครามขยายดินแดนอยู่ แต่ฟรีดริกวิลเฮล์มกลับเก็บตัวและไม่เคยมาร่วมรบหรือเข้ามาให้กำลังใจทหารเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในที่สุดครับฟรีดริกที่2ก็ออกคำสั่งให้ฟรีดริกวิลเฮล์มเนี่ยไปร่วมรบครับในยุทธการเบอร์เคอร์สดอปในปี 1762 ซึ่งมันเป็นช่วงท้ายของสงคราม 7 ปีนั่นเอง แม้ว่าฟรีดริกวิลเฮล์มจะสู้รบด้วยความกล้าหาญและก็นำชัยชนะมาได้นะครับแต่เขากลับมีความอ่อนไหวทางอารมณ์รู้สึกสงสารต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นในสงครามแล้วก็หลั่งน้ำตาให้กับศัตรูมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระองค์กับฟรีดริกที่2ซึ่งเป็นลุงเนี่ยจืดจางกันมากขึ้นฟรีดริกที่2เริ่มแสดงความร้ายกาจใส่ฟรีดริกวิลเฮล์มที่หลายต่อหลายครั้งครับแล้วก็เริ่ม ทำให้เจ้าชายเนี่ยอับอายขายหน้าอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องการ แต่งงานครับฟรีดริกที่2เนี่ยจับให้ฟรีดริกวิลเฮมแต่งงานถึง2ครั้งเลยครับครั้งแรกในปี 1765 ครับแต่งงานกับอลิซาเบธคริสตินแห่งบรันสวิกวูเฟนบุนเทนซึ่งเป็นญาติกับแม่ของฟรีดริกวิลเฮมนั่นแหละมีลูกสาวด้วยกัน1คนแต่ถ้าว่าชีวิตคู่ทั้งสองก็พังลงภายในระยะเวลาเพียงแค่4ปีเท่านั้นครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีชู้แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงจนถึงขั้นที่ฟรีดริกที่2เนี่ยต้องยอมให้ทั้งคู่หย่ากันในปี 1769 แต่ทันทีที่หย่าครับฟรีดริกที่2ก็ออกคำสั่งให้ฟรีดริกวิลเฮมแต่งงานใหม่ทันทีเลยครับกับเฟเดริกาลุยซาแห่งเฮนดัชตัช ซึ่งทั้งสองเนี่ยกลับมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวครับมีลูกด้วยกัน6คนและลูกชายคนโตก็ชื่อว่าเจ้าชายฟรีดริกวิลเฮมเหมือนกันซึ่งจะได้ครองราชสมบัติด้วยฮะเป็นพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮมที่3นั่นเองส่วนลูกคนที่3คือผู้หญิงครับเจ้าหญิงวิลเฮมมีนาจะได้เป็นราชินีองค์แรกของเนเธอร์แลนด์ครับเพราะว่าได้สมรสกับพระเจ้าวิลเลมที่1แห่งเนเธอร์แลนด์กษัตริย์คนแรกของเนเธอร์แลนด์นั่นเองฮะ แต่ทว่าฟรีดริกวิลเฮมถึงจะแต่งงานครั้งที่2กับเฟเดริกาลุยซาแห่งเฮนส์ดัชตัชนะฮะแต่ทว่าแล้วก็มีชีวิตคู่สมรสที่ยืนยาวแต่ทว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับภรรยาครับเพราะว่าเขามีสนมคนโปรดนั่นก็คือวิฮามีน เออร์เคอร์ขอ mark ชื่อนี้ไว้นิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้จะมีความสำคัญในรัชกาลต่อไปครับ หลังจากความสัมพันธ์ระหว่างลุงหลานที่ร้าวฉานกันมากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากความแตกต่างของทั้งสองที่นับวันก็จะแสดงออกมากขึ้นเรื่อยๆฟรีดริกที่2อยู่ในโลกที่เน้นแต่ผู้ชายครับแต่ฟรีดริกวิลเฮมเป็นนักรักเจ้าเสน่ห์ฟรีดริกที่2วิจารณ์ศาสนาครับแต่ฟรีดริกวิลเฮมดันเป็นพวกเคร่งศาสนาฟรีดริกที่2ชื่นชมส่งเสริมวัฒนธรรมฝรั่งเศสแต่ฟรีดริกวิลเฮมยกย่องความเป็นเยอรมันฟรีดริกที่2สนใจวิทยาศาสตร์และวิทยาการความรู้แต่ฟรีดริกวิลเฮมกลับหลงใหลเรื่องจิตวิญญาณดาราศาสตร์โหราศาสตร์และการทำนายโชคชะตาราศีครับ เนี่ยแหละฮะความขัดแย้งก็รุนแรงขึ้นจนกระทั่ง 17 สิงหาคม 1768 ครับพระเจ้าฟรีดริกที่2สวรรคตฟรีดริกวิลเฮมหลานชายก็เลยได้ขึ้นครองราชย์ต่อครับเป็นพระเจ้าฟรีดริกวิลเฮมที่2และเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วครับทรงก็เริ่มออกมาตรการทางสังคมเริ่มด้วยการปฏิรูประบบภาษีแบบฝรั่งเศสใหม่ครับโดยสร้างระบบภาษีที่เข้ากับสังคมของเยอรมันเพื่อลดภาระของประชาชนมีการส่งเสริมการค้าครับโดยลดภาษีศุลกากรสร้างถนนและขุดคลอง จุดนี้เองครับทำให้พระองค์กลายเป็นที่นิยมของประชาชนขึ้นมาแม้แต่ในบรรดาผู้มีการศึกษาก็เริ่มพอใจฟรีดริกวิลเฮมที่2อย่างมากครับเพราะว่าทรงมีคำสั่งให้เปลี่ยนการเรียนการสอนในทุกระดับตั้งแต่โรงเรียนประถมยันมหาลัยเลยนะฮะว่าเดิมเนี่ยฟรีดริกที่2เนี่ยให้ใช้ภาษาฝรั่งเศสแต่พอถึงรัชกาลนี้ครับทรงเปลี่ยนให้มาเป็นภาษาเยอรมันครับ แล้วก็ยังสนับสนุนการศึกษาฝ่ายศิลปศาสตร์ก็คือด้านภาษาสังคม อะไรพวกนี้ฮะนิเทศศาสตร์อะไรประมาณพวกนี้สายศิลปศาสตร์เนี่ยให้ขึ้นมาทัดเทียมกับฝ่ายวิทยาศาสตร์ซึ่งจากเดิมสมัยฟรีดริกที่2ทรงสนับสนุนวิทยาศาสตร์แทบจะเป็นหลักเลยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทรงยกเลิกการผูกขาดสินค้าโดยรัฐครับโดยเฉพาะสินค้าประเภทกาแฟน้ำตาลและยาสูบซึ่งเดิมรัฐจะเป็นผู้ขายได้เท่านั้น แต่ทว่าฟรีดริกวิลเฮล์มที่2ปล่อยสินค้าพวกนี้ให้เอกชนสามารถค้าขายได้มันทำให้เกิดการค้าเสรีขึ้นในปรัสเซียครับแต่กระนั้นเขาก็ยังคงกฎหมายภาษีโดยเฉพาะภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมของฟรีดริกที่2เอาไว้เพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของรัฐนั่นเองครับ ในช่วงเวลาที่ฟรีดริกวิลเฮล์มที่2ครองราชย์นั่นเองครับมันเป็นศตวรรษที่18แล้วการเมืองระหว่างประเทศกำลังกลายเป็นงานที่ทุกคนสนใจอย่างมากมันเป็นงานละเล่นชั้นสูงครับราวกับการเล่นธุรกิจแล้วทุกหัวระแหงผู้นำทุกรัฐจะต้องเล่นการเมืองระหว่างประเทศให้เป็นเพราะตอนนั้นความสัมพันธ์ของโลกมันเริ่มเชื่อมต่อกันแล้วแล้วมันก็จะเริ่มทวีความผูกพันใกล้ชิดเรื่องพรมแดนเรื่องอะไรพวกนี้มันเริ่มไม่ใช่สาระสำคัญแล้วนะฮะฟรีดริกที่2เองครับนับตั้งแต่เป็นเจ้าชายก็เตรียมตัวแล้วครับว่าเมื่อเขาเป็นกษัตริย์เขาคงจะต้องยุ่งกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศจะมาตัดขาดเรื่องต่างประเทศและสนใจแต่ในประเทศอย่างเดียวคงไม่ได้เพราะตอนนั้นเรื่องการต่างประเทศมันผูกพันสัมพันธ์กันไปหมดแล้ว ในฐานะกษัตริย์แห่งปรัสเซียครับทรงรู้ลึกดีว่าทรงคือผู้เดียวครับที่จะตัดสินใจทั้งประเด็นเรื่องสงครามแล้วก็สันติภาพเนื่องด้วยปรัสเซียใช้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์การตัดสินใจสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวกษัตริย์ครับ และด้วยเหตุนี้พระองค์ก็เลยเตรียมตัวมาตั้งแต่ยังเป็นเจ้าชายเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าครูที่สอนฟรีดริกวิลเฮล์มที่2เนี่ยคาดการเอาไว้แล้วครับว่าเมื่อสิ้นพระเจ้าฟรีดริกที่2มหาราชสถานการณ์แห่งปรัสเซียจะเปลี่ยนไปในทันทีครับเพราะบรรดารัฐในยุโรปจะเกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองและเริ่มหันมาเล่นงานปรัสเซียอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อฟรีดริกที่2ตายแล้วมันก็ไม่มีใครที่เขาจะต้องกลัวครับ เหมือนถ้าใครดูหนังเรื่องพระนเรศวรเห็นไหมฮะสิ้นพระเจ้าบุเรงนองเมื่อไหร่ประเทศราชทั้งหลายจะลุมขย่ำหงสาวดีอารมณ์ประมาณเดียวกันนั่นแหละครับและปรากฏว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อฟรีดริกที่2ลาโลกนี้ไปเรียบร้อยครับ การเมืองในยุโรปก็เริ่มเปลี่ยนขั้วครับแล้วก็เกิดการโดดเดี่ยวปรัสเซียขึ้น ที่มันเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะปรัสเซียเป็นรัฐทหารหลัก1 2เป็นรัฐที่เกิดใหม่ภายใต้ดินแดนที่ถูกดึงออกมาจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นประเทศมหาอำนาจเดิมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยอมรับประเทศลักษณะนี้3คนเยอรมันนับตั้งแต่โบราณโบราณถูกดูถูกอยู่แล้วว่าเป็นพวกบ้านนอกหลังเขาไร้การศึกษาไร้อารยธรรมด้วยเหตุนี้แหละครับฮิตเลอร์ก็เลยจะประกาศศักดาว่าคนเยอรมันเนี่ยคืออารยันคือเป็นผู้มีอารยะเหนือชนชาติอื่นๆนั่นเองครับมันมีความเรื่องการเหยียดเชื้อชาติอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับปรัสเซียแต่เบอร์สมัยฟรีดริกที่2ฮะใครไม่ยอมรับก็ตายฮะฟรีดริกที่2คงจะขย่ำตายเลยเขาก็เลยต้องจับมือกันแต่พอฟรีดริกที่2ตายแล้วพวกเขาก็เลยหันมาเล่นงานปรัสเซียอีกรอบหนึ่งครับ ออสเตรียหันไปจับมือเป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสและรัสเซียครับส่วนสหราชอาณาจักรก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีต่อปรัสเซียเช่นเดียวกันสถานการณ์นี้ค่อนข้างอันตรายครับเพราะปรัสเซียเพิ่งจะเป็นมหาอำนาจใหม่และมันก็อาจจะส่งผลต่อ ความสถานะของตัวปรัสเซียด้วย จนกระทั่งเอลวาร์ดฟรีดริชฟอนเฮิร์ชแบกรัฐมนตรีกลาโหมปรัสเซียนะครับต้องเสนอแผนให้ฟรีดริชวิลเฮล์มที่2ลงมือเสียก่อนครับก่อนที่การเปลี่ยนแปลงในยุโรปจะเกิดขึ้นจริงจังขึ้นมา แต่ทว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับมันก็เกิดสถานการณ์ใหญ่เมื่อกระแสการปฏิวัติ ได้ข้ามจากมหาสมุทรแอตแลนติก จากทวีปอเมริกามาสู่ยุโรปครับ นั่นคือเหตุการณ์การปฏิวัติอเมริกาครับซึ่งเกิดในปี 1765 ถึงปี 1783 และมันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจครับที่ทำให้เกิดการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุโรป โดยเฉพาะยิ่งการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 ซึ่งการปฏิวัติครั้งนี้มันส่งผลกระทบรุนแรงต่อระบอบเดิมของยุโรปอย่างมาก เพราะว่ามันมีการยกเลิกสถาบันกษัตริย์ในยุโรปครั้งแรกแล้วมันยกเลิกที่ไหนไม่ยกเลิกครับมันไปยกเลิกในฝรั่งเศสซึ่งเป็นมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของยุโรป ราชวงศ์บุกบงที่เคยปกครองเป็นพี่ใหญ่ทั้งยุโรปชนิดโอ้โหไม่มีใครกล้ายุ่งอยู่ๆถูกล้มคว่ำโดยประชาชนแล้วกษัตริย์ยังถูกไปตัดหัวด้วยกิโยติน มันทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่นอกจากฝรั่งเศสเริ่มเปล่งเสียงเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของพวกเขามากขึ้น และผลที่มากกว่านั้นก็คือการปฏิวัติเหล่านี้มันไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่ามันจะเกิดที่ไหนและเกิดอย่างไรเพราะฉะนั้นในบรรดาผู้นำเดิมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกษัตริย์ในตอนนั้นก็ค่อนข้างหวาดผวาต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะแทนที่จะมาห้ำหั่นใส่กันก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะแบบ ฉันจะไปตีบ้านเธอนะตอนนี้เหมือนจะต้องมาจับตามองการเคลื่อนไหวของปัญญาชนในประเทศตัวเองเช่นเดียวกันเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ครับว่าการปฏิวัติของประชาชนมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองฟรีดริชวิลเฮล์มที่2นะครับนอกจากบรรดาการเมืองแล้วทรงเป็นพวกที่ให้ความอุปถัมภ์เรื่องศิลปะอย่างมาก แต่เป้าหมายของพระองค์เนี่ยไม่ใช่การทำให้ปรัสเซียกลายเป็นประเทศที่รุ่มรวยในวัฒนธรรมนะครับหลักๆแล้วทรงต้องการให้ปรัสเซียออกห่างจากฝรั่งเศสครับโดยการสร้างวัฒนธรรมแบบเยอรมันแท้ๆขึ้นมาครับ ทรงมองว่าในเมื่อเราเป็นชาติของตัวเองเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองทำไมเราจะต้องไปหยิบยืมวัฒนธรรมคนอื่นมาเป็นของตัวเองด้วยในเมื่อเราก็มีวัฒนธรรมของตัวเองแต่เพียงพัฒนาให้มันกลายเป็นวัฒนธรรมคลาสสิกขึ้นมาในที่สุด พระองค์ก็เลยยกเลิกโรงโอเปร่าแบบฝรั่งเศสให้กลายมาเป็นโรงอุปรากรแบบเยอรมันครับโดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนโรงละครฝรั่งเศสของพระเจ้าฟรีดริชที่2ให้กลายเป็นโรงละครหลวงซึ่งอยู่ในเขตเกนดาเมนมาร์กนะครับ โดยเน้นว่าไอโรงละครแห่งนี้จะต้องแสดงดนตรีของศิลปินเยอรมันโดยเฉพาะ อย่างเช่นโยฮันฟรีดริชไรชาร์รวมถึงโวล์ฟกังอามาดิอุสโมซาร์ทถึงจะมาจากออสเตรียแต่ก็มีเชื้อสายเยอรมันนะฮะซึ่งก็ล้วนเคยได้มาแสดงดนตรีของตัวเองที่นี่ทั้งนั้นครับ นอกจากนี้นะครับพระองค์ยังพัฒนาเบอร์ลินครับให้กลายเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเยอรมันคลาสสิกแข่งกับปารีสครับปารีสเป็นวัฒนธรรมฝรั่งเศสก็เป็นไปแต่เบอร์ลินจะเป็นวัฒนธรรมของชาวเยอรมันครับรวมถึงทรงแข่งไม่ใช่แค่ปารีสนะให้เบอร์ลินเนี่ยแข่งกับเมืองเดรสเดนและเมืองของเนเธอร์แลนด์แล้วก็เวียนนาของออสเตรียด้วย พระองค์เองนะครับเป็นกษัตริย์ที่เล่นดนตรีได้ครับฟรีดริกที่2เล่นขลุ่ยใช่ไหมครับแต่ว่าฟรีดริกวิลเฮล์มที่2นะเล่นเชลโลได้แล้วเล่นได้เก่งมากด้วยวงดนตรีของพระองค์นะครับมีนักดนตรีประจำการถึง70คนนับว่าเป็นวงออเคสตรา ประจำราชสำนักที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปยุคนั้นเลยและในบรรดาสิ่งก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระองค์นะครับที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วเป็นลักษณะโดดเด่นของความเป็นเยอรมันเลยก็คือประตูบรันเดนบวร์กครับซึ่งอยู่ในกรุงเบอร์ลินและมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเยอรมนีจนถึงทุกวันนี้เลยครับ สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องกล่าวถึงฟรีดริกวิลเฮล์มที่2ด้วยนั่นก็คือความหลงใหลคลั่งไคล้ในไสยศาสตร์แล้วก็เรื่องลี้ลับครับซึ่งมันดูจะสวนทางกับศตวรรษที่18มากเลยครับซึ่งเป็นศตวรรษที่วิทยาศาสตร์กำลังรุ่งเรืองสุดๆเลย แต่ฟรีดริกวิลเฮล์มที่2กลับสนใจเรื่องภูตผีวิญญาณสิ่งลี้ลับตำนานเทพเจ้าตำนานศาสนา แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับคริสตจักรศาสนาจักรศาสนาคริสต์เนี่ยไม่ยอมรับเรื่องไสยศาสตร์ครับ แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือเยอรมันดันไม่ใช่คาทอลิกครับเยอรมันเป็นโปรเตสแตนต์และอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับในบรรดานิกายทั้งหมดของศาสนาคริสต์โปรเตสแตนต์คือเคร่งครัดที่สุดครับและโปรเตสแตนต์ของเยอรมันดันเป็นโปรเตสแตนต์ที่อยู่ในเครือข่ายกลุ่มเคร่งด้วยนั่นก็คือลูเทอรัน เคร่งสุดๆเลยฮะนิกายเนี้ยแน่นอนครับศาสนาจักรเยอรมันไม่สามารถตอบสนองต่อความปรารถนานี้ได้ฟรีดริกวิลเฮล์มที่2ทำยังไงครับ วิธีการก็คือทรงให้การอุปถัมภ์กับนิกายลับของศาสนาคริสต์มันมีนิกายย่อยๆบางนิกายของศาสนาคริสต์ครับซึ่งจริงๆเป็นนิกายที่ไม่ได้รับการยอมรับเลยจากกลุ่มอื่นๆเนื่องจากนิกายนี้จะเน้นเรื่องความลี้ลับไสยศาสตร์ตำนานเรื่องเล่าขานอภินิหารซึ่งมันจะขัดต่อแนวทางของศาสนาคริสต์อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยว่าฟรีดริกวิลเฮล์มที่2เองก็เป็นเด็กที่เคร่งศาสนามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว พอโตขึ้นมาครับตัวเองเป็นคนเคร่งศาสนาหลงแล้วมาเจอเรื่องไสยศาสตร์ แน่นอนครับเลื่อมใสและหลงไหลได้ไม่ยากเย็นนักเลยความคลั่งไคล้นี้ถึงขั้นที่ว่าฟรีดริกวิลเฮล์มที่2แต่งตั้งหมอดูเป็นองคมนตรีเลยนะครับ มีหน้าที่ปรึกษาหารือข้อราชการและคำพูดของหมอดูเหล่านี้จะส่งผลต่อการสั่งการของฟรีดริกวิลเฮล์มที่2เสมอครับเช่นถ้าเกิดจะไปทำสงครามรัฐมนตรีบอกว่าเราพร้อมแล้ว หมอดูบอกว่าดูดวงดาวแล้วเนี่ยถ้าไปรบตอนนี้แพ้นะเราต้องรออีกฟรีดริกวิลเฮล์มจะรอนะฮะ จะไม่ออกทำสงครามถึงแม้ทหารจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วรบเลยรบเลยแต่ถ้าหมอดูบอกว่าไม่ก็ไม่ครับ เนี่ยแหละฮะส่งผลจริงๆซึ่งเรื่องความหลงไหลในไสยศาสตร์ความงมงายเรื่องลี้ลับของพระองค์เนี่ยเป็นที่เลื่องลือโด่งดังไปทั่วยุโรปและด้วยเหตุนี้ทำให้พระองค์ถูกล้อเลียนจากประเทศอื่นๆในยุโรปครับ ในปี 1797 นะครับฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 2 ได้ตัดสินใจย้ายที่ประทับจากเบอร์ลินไปประทับที่พระราชวังมามอปาเล่ในพอตสดัม หลังจากนั้นก็ทรงเริ่มประชวรครับจนไม่สามารถเสด็จกลับเบอร์ลินได้อีก และในวันที่ 9 พฤศจิกายน 1797 ก็ทรงมอบหมายให้เจ้าชายฟรีดริชวิลเฮล์มมกุฎราชกุมารซึ่งเป็นพระโอรสองค์โตนะครับชื่อเดียวกันเลยให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทรงเริ่มมีอาการหอบครับและเคลื่อนไหวพระองค์ไม่ค่อยได้บวกกับรูปร่างพระองค์ที่อ้วนท้วนขึ้นแล้วทรงก็เริ่มมีอาการชักเป็นเกร็งเป็นระยะระยะครับจนกระทั่งวันที่ 16 พฤศจิกายน 1797 พระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 2 ก็สวรรคตครับในวัย 53 ปีได้มีการเคลื่อนย้ายพระบรมศพกลับมาประกอบพิธีศพที่เบอร์ลินนะครับและพระบรมศพก็ถูกฝังอยู่ที่มหาวิหารเบอร์ลินนั่นเอง โดยพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 3 พระราชโอรสนะครับได้ตัดสินใจขับไล่บรรดานางสนมออกจากราชสำนักแล้วก็ยึดทรัพย์สินทั้งหมดยกเว้นคนเดียวเท่านั้นคือวินฮามีเดเคอร์ครับซึ่งถามว่าเหตุไฉนผู้หญิงคนนี้ถึงยังไม่ถูกขับไล่ทั้งที่เป็นแค่นางสนมของพ่อ เรา mark ชื่อไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปเฉลยในตอนต่อไปนั่นเองซึ่งเป็นตอนของฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 3 ครับ เพราะว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์ใหม่โดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าต่อมาครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 สุสานของพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 2 ถูกรื้อค้นครับโลงพระศพและตัวพระศพเองถูกทำให้เสียหายโดยฝีมือของทหารจากสหภาพโซเวียตครับ ทำให้ต้องมีการบูรณะสุสานและพยายามรวบรวมโครงกระดูกที่หลงเหลืออยู่ของพระองค์อีกครั้งเพราะว่าตอนที่ทหารโซเวียตมารื้อเนี่ยเรียกได้ว่าฉีกร่างพระองค์กระจัดกระจายเลยนะฮะ ซึ่งปรากฏว่ากระดูกที่เหลือและสภาพร่างที่เหลือของบารูนะเนี่ยมันไม่ครบครับแล้วก็มีการไปค้นพบว่ากระดูกบางส่วนและก็เสื้อผ้าเครื่องประดับบางชิ้นที่สูญหายไปไปปรากฏอยู่ที่รัสเซียครับ แล้วก็มีปัจจุบันยังต้องมีทางการเยอรมันก็ยังต้องยื่นเรื่องต่อรัสเซียให้ส่งของพวกนี้กลับคืนมาเพื่อมาประกอบร่างของฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 2 ให้ครบ แต่ว่ามันก็ไม่ครบครับเพราะว่านักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีดูแล้วว่าชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยมันถูกทำลายจนเละเลยครับไม่สามารถประกอบกลับได้จริงๆซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราว หลังจากความตายเนื่องด้วยว่าสหภาพโซเวียตตอนนั้นก็มีนโยบายไม่เอาเจ้าอยู่แล้วแล้วยิ่งทำสงครามกับเยอรมันก็ยิ่งทำลายสิ่งเหล่านี้ในเยอรมันด้วยนะครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่ 2 ก็เรียกได้ว่า มีจุด mark อยู่หลายจุดนะครับ นอกจากพระสนมคนโปรดแล้ว ซึ่งเราจะไปเฉลยในตอนต่อไปนะครับว่าทำไมสนมคนนี้ถึงต้องพูดชื่อและมีความสำคัญอย่างไร สิ่งที่เราต้องไม่ลืมนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ฟรีดริชวิลเฮล์มต้องเผชิญในสมัยของพระองค์นั่นคือเหตุการณ์การปฏิวัติครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงศตวรรษที่ 18 ยุค Enlightenment ที่การความวิทยาการความรู้มันพัฒนาก้าวหน้าไปมากแล้ว ปรากฏว่าในการ ที่สิ่งที่พระองค์ต้องเผชิญในช่วงการปฏิวัติเนี่ยแหละครับ มันจะส่งผลต่อราชการถัดไป เพราะการปฏิวัติฝรั่งเศสมันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วต่อจากปฏิวัติฝรั่งเศส มันจะมีผู้นำคนใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตซึ่งลูกชายของพระองค์คือฟรีดริชวิลเฮล์มที่2จะต้องเผชิญหน้า แต่ข้อดีของการนี้นโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับไม่นอกจากถ้ามองในมุมของเยอรมันก็คือถูกยึดครอง นะครับถูกนโปเลียนเข้าไปยึดครองโดยเฉพาะปรัสเซียเองก็เสียหายหลายแสนนะฮะไปเยอะเลย แต่ข้อดีก็คือว่ามันทำให้ปรัสเซียกลายเป็นเอกเทศ ไม่มีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อีก เพราะว่านโปเลียนยกเลิกจักรวรรดิไป ทำให้ปรัสเซีย ไม่ต้องขึ้นกับใครอีก แล้วก็เป็นรัฐเอกเทศของตัวเองจริง ๆ โดยสมบูรณ์ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ The PANNAVIT ด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ